สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 มีนานะครับ 2567 เผอิญว่ามาเจอด่านตรวจ จุด ตรวจป้องกันอาชญากรรมและกวดขันวินัยจราจรนะครับของสน.พระโขนงนะครับ <coughs> ไม่มีป้ายชื่อผู้ควบคุมด่านนะครับ เป็น พลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำบก.ผบกน.5 นะครับ เบอร์โทร 0813117777 นะฮะ ไม่มีป้ายชื่อผู้คุมด่านนะครับบริเวณปากซอย สุขอ่อนนุช 46 นะฮะให้ดูนะครับ ตรงนี้คือไฟแดงนะครับ นี่นะไฟแดงนะครับทางร่วมทางแยกนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ วันนี้ที่เห็นมีทั้งหมวกทอง แล้วก็จราจรนะครับอันนี้เป็นเนี่ยปากซอยอ่อนนุช 46 นะครับ ป้าย เตือน 150 เมตรน่าจะอยู่ก่อนถึง เดี๋ยวพาไปดูนะครับ น่าจะอยู่ก่อนถึงด่านนะฮะ แต่ที่จำได้เนี่ยคือทางร่วมทางแยกทางโค้งนะครับ เขาห้ามมีการตั้ง จุดตรวจนะครับต้องเลยแยกไป150 เมตรขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ อีก150 เมตรนะครับ ซึ่ง1เสาไฟเนี่ยจะอยู่ประมาณ15 เมตร นี่นะฮะ1เสาไฟนะครับ นี่นะฮะ ประมาณ2เสาไฟนะครับ ก็ถึงนะด่านตรวจละ นี่นะครับ ให้ดูนะฮะทางร่วมทางแยก จาก2เลนบีบเหลือ1เลนนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับป้ายชื่อผู้คุมด่านไม่มีแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ นี่ให้ดูเลยนะครับ ป้ายชื่อผู้ควบคุมด่านไม่มีนะครับ มีติด คนหนึ่งเดี๋ยวพาให้ดูนะครับ มีการต่อไฟจากไอ้นี่ มี1คนนะครับ 66-24 ไม่มี body camera นะครับ มี1คนนะครับ ไม่มี body camera สวัสดีครับ ผมสอบถามหน่อยครับ เห็นบางนายไม่มี body camera ครับผบ.ตร.เขาบอกว่าต้องมี body camera ทุกนายไม่ใช่เหรอครับ นี่ฮะ นี่ครับหนึ่งคนนี้ ติดนะครับแต่มีเสื้อกั๊กบัง คนนี้ไม่มีนะครับ คนนู้นมีแต่ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่านะครับ ใครเป็นผู้ควบคุมด่านนะครับขอโทษนะครับ
รถต้องสายเรียกรถ
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าครับ
ทำไมครับ
เผอิญว่าผบ.ตร.เขาเคยบอกว่าการตั้งด่านต้องไม่มีเครื่องแบบนอกเครื่องแบบอยู่ในด่านนะฮะ
แล้ว
คำสั่งผบ.ตร.เลยนะฮะ
แล้ว
แล้วก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ก็คือทุกคนต้องติด body camera
แล้วยังไง
ก็คือมันผิดระเบียบไหมพี่
ไม่พี่ถามว่าอะไร
ก็คือ หนึ่งเลยตอนนี้ผมสงสัยว่าใครเป็นผู้ควบคุมด่าน
ไม่ใช่ผมครับ
ไม่ใช่นะครับเพราะว่าตรงหน้าป้ายเนี่ยไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่าน
ครับผมครับ
ที่ผมเกิดข้อสงสัยนะครับ สองเลยคือผบ.ตร.เขาบอกว่า
ไปดูรถ
ไม่ให้มี
ของเรา
นอกเครื่องแบบ
เอาตามหน้าที่เราอ่ะ
ฮะ อันนี้เป็นผู้ควบคุมด่านหรือเปล่าครับ ไม่ตอบนะครับแปลกดีนะครับสอนอนี้เวลาประชาชนเกิดข้อสงสัยนะครับ ไม่มีคำตอบนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวพาดูนะครับการตรวจค้นจะเป็นไปตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกไหม ครับทำถูกต้องทำเลยครับ อันนี้ป้ายยังเป็น67นะครับแต่ผมไม่เห็นเดือนนะ นี่นะ เนี่ยมี CCTV ตรงก่อนถึงจุดคัดกรองนะครับ มีตรงบริเวณตรวจค้น อันนี้ถูกต้องนะครับแต่ว่า น่าจะท่านนี้น่าจะเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมด่านนะครับ แต่ตัวท่านเองผมไม่เห็น body camera นะครับที่ติดอยู่ที่หน้าอก
พี่ครับเดี๋ยวพี่หลบไปให้ผมหน่อยพี่มาเดินแล้วเหยียบสายกล้องอ่ะผมทำงานแล้วกล้องมันดับไปอ่ะครับ
ครับ ครับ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 โอเคครับ
พอดีขออนุญาตนะพี่ผมเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
ไอทีแล้วพี่ไปเหยียบสายอ่ะพี่หลบไปให้หน่อย
ครับครับ ครับครับอย่างนั้นเดี๋ยวพี่อย่างนั้นพี่กั้น
คอมมันดับพี่ไปดูคอมมันดับ
police line ได้เลยนะครับ
ไม่ได้พูดอะไรพี่ไปเหยียบสายแล้วสายมันดับอะครับมันรบกวนการทำงาน
ถ้าพี่บอกแม่นี่ ครับ ครับโอเคครับผมก็หลบให้แล้วไง บอกผมก็หลบให้แล้วทำไมคนเจ้าหน้าที่ที่ใส่เครื่องแบบอ่ะพูดดีๆก็ได้ครับ ท่านทำถูกต้องไม่มีใครว่า นะฮะ มีสองคนนะครับใส่ กางเกงยีนชุดดำนะครับเขา แจ้งว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ ดูแล จอคอมนะครับ นี่ครับ ป้ายผู้ควบคุมด่านไม่มีนะครับว่าใครเป็นนี่ถามก็ไม่มีใครแสดงตนนะครับว่าเป็น ผู้ควบคุมด่านนะฮะ นี่นะครับ ดูบอบบางนะครับอุปกรณ์หลวงนะครับ ดูบอบบางมาก สายไฟดู ผมเดินไปผมก็น่าจะไม่ได้เตะถึงขั้นรุนแรงอะอาจจะมีเหยียบบ้าง ก็จริงๆเลยถ้าส่วนไหนไม่อยากให้ประชาชนเข้าไปนะครับก็น่าจะติดโพลิสไลน์ไปเลยจะได้จบๆไปนะครับ ประชาชนสงสัยนะครับก็ถามนะฮะไม่มีคนตอบนะครับ ดูอุปกรณ์เจ้าหน้าที่บอบบางมาก เดี๋ยวพาดูนะครับ นู่นนะคนนู้นคนที่ยืนอยู่กลางถนนนะคนนั้นน่ะไม่มี body camera แน่นอน นี่นะ คนนี้นะ body camera ไม่มีที่เดินเข้ามาไม่มีแน่นอนคนเนี้ย หัวหน้านะคนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าด่านก็ไม่มี body camera นี่ครับเป็นฟุตบาทนะครับเป็นทางเดินสัญจรไปมาของประชาชนนะครับ แต่เจ้าหน้าที่จราจรสองท่านนี้ ไม่น่าจะอยู่ในชุดของสุเมธนะครับ เพราะว่าผมไม่คุ้นหน้าคุ้นตา 6624 นี่ไม่ติด body camera แน่นอนนะครับ โอเคครับตอนนี้ เรายังไม่เห็นอะไรผิดปกตินะครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเราผ่านมาแล้วมีอะไรผิดปกติเดี๋ยวจะแวะถ่ายทอดกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ